มากินโรตีสายไหมกันครับ นี่ครับ ว้าว โรตีสายไหม
เพราะเขามีซีคลีแอลคานิทีนมีวิตามิน B2
นี่ครับผม อันนี้โรตีสายไหม แป้งก็มีสองสีก็คือสีขาวกับสีเขียว เฮ้ย กลับด้าน
อร่อยแรง 10 บาทแรงเลย
นี่สีขาวสีเขียว นี่ครับ จะกินสีไหนดีนะฮะ
น้องต้องมาปรึกษาเรื่อง
อันนี้ก็จะเป็น
อเจ้าไม่ต้องตกใจ
สายไหมนะครับ สายไหมก็มีสามสีนะครับ มีสีชาเขียว สีชาไทย และสีน้ำตาลอ้อยนะฮะ
งานเสร็จไวใช้แรงงานน้อย
นี่ นะครับ โรตีสายไหมแท้นะครับ โรตีสายไหมของแท้ต้องอย่างนี้
ฉลองแบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่งต่อที่หนึ่งซื้อสองฟรีหนึ่ง
นี่ ไปเลย
ของแถมจัดเต็ม
ตัดโรตีจุกๆไปเลย
ยังไม่พร้อมเสิร์ฟเพราะน้ำซุปยังเคี่ยวไม่ได้ที่ ขอแนะนำน้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีทั้งน้ำใสน้ำข้น อร่อยสะดวกประหยัดอย่างเงี้ยก็ขายดีได้ง่ายๆ น้ำก๋วยเตี๋ยวสำเร็จรูปเข้มข้นตราฟ้าไทย มีรสปลาและไก่มะระด้วยนะ
มิชลินลงทุนสร้างนวัตกรรมรีไซเคิลพลาสติกเพื่อเปลี่ยนขยะเหลือใช้มาเป็นการผลิตยางรถยนต์ที่ยั่งยืน
นี่ โรตี
ในปี พ.ศ. 2567 มิชลิน Motion for Life
โรตีแผ่นใหญ่ๆ อันนี้ใส่ไข่ อันนี้ใส่นม โรตีแผ่นกลมๆ อันนี้ใส่นม อันนี้ใส่ไข่
ผมกินสายไหมสีชาเขียวดีกว่าครับ
กระทืบเขาด้วย
นี่เลย
เขาสู้ไหม
เขาสู้หนูก็ได้รับแผลเหมือนกัน
ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับว่าตบตี แค่หนูหยุมหัวแล้วเขาก็หยิบมือหนู แล้วก็หนูก็กระทืบเขาไปทีเดียว ไม่ได้ตบหน้าตบอะไร
อร่อยมาก
แล้วเราด่าเขาว่าไง
ไม่ได้ค่ะ
โรตีสายไหมของแท้
อ๋อ พูดออกอากาศไม่ได้ แต่ว่าคุณก็ด่าไปเยอะ
ด่าค่ะ
ด่าไปเยอะ
อร่อยครับ
สามีทำอะไร
เขาก็เดินมาห้าม มาห้ามหนู แล้วก็ผู้หญิงคนนั้นเท้าเอวเสร็จแล้วก็พาเมียกลับไปอย่างเงี้ย
อ๋อ เขาบอกผู้ชายบอกให้พาเมียกลับไป อ๋อ แก้ว เดี๋ยวเราตรงนี้ก่อน เดี๋ยวช่วงหน้าคุณพูดนะ ใน
ปั๊บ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 
เดี๋ยวแก้วคุยตรงนี้ก่อน